อ้าวจบแล้วจบแล้วบัดนี้ นี่ มาสร้างมาอยู่จนจบทั้งเทียทบาท
ยอดเลยค่ะประถมบันเทิงศิลป์
เป็นไดบัดนี้อยู่จนจบบัดนี้ สำบายสำนี่พอดีพอดี คนเยอะครับพี่น้องเงินสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์ครับ
พี่น้องเราก็อยู่กับเราจนจนวินาทีสุดท้ายเนาะ
เอาเบิ่งบรรยากาศก่อนเลิกนี่ครับเนี่ย
อ่ามึง อันนี้เก็บของเป็นหนึ่งพ่อฝากถือหน่อย
วางเลยวางเลยก็ได้ วางเลย
ว่า
เอาเบิ่งบรรยากาศเลิกมาล่ำเลิกไปดิ
กันค่ะ
วางเลยวางเลย
กันหมดเลย
อ้วนไปต่อหลังหม้อว่าสันบาท <laughs> ไปต่อหลังหม้อเนี่ยล่มข้างได้ซ้ำนี่ ซ้ำนี่กำลังพ่อพ่อเสียดายนะครับเนี่ยเพราะปกติช่วงซ้ำนี่มันช่วงกำลังเคียงโซเด้ นะครับ ในมหาลัยก็บ่เกินหกทุ่มครับงานยังก็แล้วแต่ครับ เล่นตะเว้นครับสองทุ่ม นะครับ
เราจะต้อง
ไหนเราเป็นพระเอกอะผมยังไม่รู้เลยคนไหนเป็นพระเอก
อืม พักผ่อนพอดีครับพอดีพองามครับซ้ำนี่แหละ
แมนพอดีของงาน
อืมได้พักผ่อนได้มีแรง
บังคับไปเลิกเที่ยงคืน
อืมอืม
โอ้ยขยะเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาเก็บมีเจ้าหน้าที่มาเก็บอยู่หรอก เออบ่ต้องเอาไปเก็บฮอดบ้านเขาดอกขยะนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
นักรบครับ บ่าวเดชค่อยได้กลับบ้านแต่วันครับวันนี้
โอ้ยวันนี้
อืม
ได้กลับบ้านแต่วันแล้ว
อืม อีกประสบการณ์ครับอีกประสบการณ์หนึ่งคณะครับ เอฟ ซี แฟนคลับประถมบันเทิงศิลป์
ดู ดูหมอลำไอ้นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ด้วยความอลังการของ
ก่อน
เสื้อผ้าหน้าผม
ลำขอนแก่น กับลำไม่ได้เหมือนกันผู้หญิงใส่ชุดยาว
อืม
ถ้าเกิดของไอ้ ไอ้นั่นลำเพลินใส่ผู้หญิงใส่สั้น
ลำเพลินกกขาขาวอันนี้หมอลำหมู่
กกขาขาว
วิจิตรศิลป์ครับการเสื้อผ้าหน้าแพร่เสื้อผ้าหน้าผมนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ ชุดเวที นะครับ
สุดยอดสุดยอดวันนี้สุดยอดมากค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ครูน้อยได้เบิ้งคือกันนะครับครั้งแรกครั้งแรก
คนไหนมีคิวอาร์โค้ด
มีผมผมเห็นรูปแบบใหม่ให้มาลัยครับสแกนยิง
มีคิว
คิวอาร์โค้ด
สแกนเอาเลย
คิว อาร์โค้ดเออ
เออได้ได้คลิปอยู่ได้คลิปพอดี
หนูเห็น หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปถ่ายได้ไหมบอกไม่ต้องไปถ่ายหรอก
ลงช็อตลงช็อต
โอ๊ยแปลกดีเนาะหนูหนูถ่ายไกล
แปลก เข้าใจทำอาจารย์ ผมนึกออกแล้วไอไออาจารย์ก็ไปทำสแกน
มันเอาคิวอาร์โค้ดห้อยคอมาเลย
คิว อาร์ code หลังเสื้อไว้เลยให้เป็นออกแบบเสื้อเป็นแบบพิเศษเลย
มัน คิว อาร์ โค้ดใส่ใส่อะไรมา
ๆแล้ว คิว อาร์ โค้ดแขวนเนี่ย
ห้อยนี่ไง
แขวนไหน
ผู้หญิงสีแดงนะ
ผู้ ไม่
เหรอ
ติ๋มถ่ายไปให้เนี่ย
ต้องไปให้มาลัยยุ่ง
นางเอกไว้ผู้หญิงสีแดงตัวดำ
ไม่ต้องไปให้มาลัยยุ่งยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีแดงตัวดำดำอ่ะ
สแกนจ่ายเลย
ดำผมยาวยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยติ๋มถ่าย
นั่นแหละ
เออ
นะ
ตัวดำผิวดำหน่อยอ่ะ
ติ๋มถ่ายเลย
เพิ่งเห็นในวงนี้แหละครับสแกน คิว อาร์ code จ่ายโลด
หนูบอกว่าจะไปถ่ายให้ไหมไม่เอาว่างั้น
<laughs>
จะแหวกเด็กๆไปถ่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่น
เนี่ย
บัดนี้บัดนี้รถออกว่าได้เสียในทางนั้นประกาศได้บัดนี้ นี่เขาเอิ้นว่าอารมณ์ค้างครับเนี่ย
คิวอาร์โค้ดเนี่ย
ไม่ยอมกลับบ้านกันนะคะอยากชมต่อ เป็นไดพี่น้องเฮาเป็นได
เนี่ยหนูถ่ายไหมนะ
ทำ นั่นแหละลง
ถ่ายช็อตนะ
อะไรก็ตัดช็อตได้เลย
เออเดี๋ยวให้ไปถ่ายช็อต
หาเบื้องบรรยากาศนะครับเดี๋ยวสิเบื้องบรรยากาศว่าคนสิหนีย่ำไหนวะสินี่ นะครับอารมณ์ค้างหลังหม้อนี่นี่ เมื่อกี้เจอกับท่านดอกเตอรโปโล หลายคน อาจารย์มาแล้วอาจารย์ครูน้อยมาแล้วเต็ม เอฟ ซี เยอะ นะครับ บ่ยอมเลิกครับเพชรบูรณ์ ครับ เห็นบอกว่าเป็นเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์พรุ่งนี้หรือ?